นี่ มากางเต็นท์หรือมาย้ายบ้านเนี่ย มากางเต็นท์หรือมาย้ายบ้าน
เนี่ยเนี่ยสภาพเนี้ยนอนกี่คืนก่อน
พร้อม
พร้อมยัง
อัสดังนิดไม้ไว้อัสดัง
พร้อมขนของยัง
ตอนนี้พร้อมพร้อม
ลุย นี่ครับจุดพีคของเรา
นี่นะ
พร้อมกับ ท่านพลตอแตง ที่กำลัง หามุมที่เหมาะที่สุดและวันนี้ พร้อมกับกระทะทองแดง ซึ่งไม่ใช่กระทะที่ธรรมดา เราตีมาเป็นพันๆปี นี่เป็นกระทะทองแดงที่หาได้ยากและก็หาชมได้ยากมาก ไม่สามารถหาซื้อได้ง่ายๆถ้าคุณไม่ออกไปท่องเที่ยวบนโลกกว้างแห่งพื้นแผ่นดินนี้ และนี่อีกหนึ่งบรรยากาศสำหรับการท่องเที่ยวแคมปิ้งเล็ก
เติม
ๆสุดยอด แห่งกระทะทองแดง
ดูของข้างในก่อน
ที่ซื้อหน่อยค่ะ
ซื้ออะไรคะ
ซื้อยางมัดผมกับพวงกุญแจ
หนูมาจากไหนอะลูก
มาจากกระดูกงาม
กระหนกงามมากับใครคะ
กับแม่จ๋า
กับแม่จ๋าแม่จ๋าอยู่ไหนลูก
อยู่ทางนู้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ตอน
พรุ่งนี้ก่อนนะคะ
พรุ่งนี้จะช่วยถือตรงนี้นะ
ตรงนี้นะเดินมาตรงนี้พรุ่งนี้เช้านะ
ตรงนี้นะ
เดี๋ยวนัดนัดกางเต็นท์ก่อนนะลูกนะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่พี่คนนั้นก่อน
บ๊ายบาย
โอ้ย เท่าอีเตี้ยไหม
เตี้ยตัวกว่า พร้อมหรือยัง
โอ้ยแกพร้อมตั้งแต่แกหอบเต็นท์ลงมาแล้ว
นี่ของเราเป็นกระทะทองแดงด้วยเตาแก๊สปอตอทอ ก๊าซหุงต้มพร้อมทุกอย่างนะครับตอนนี้เรา มารีวิว
นี่เป็นทองแดงกับทองเหลือง
กันสั้นๆทองเหลือง
ทองเหลือง
เออเลือกทองแดงอยู่นั่นแหละ ทองเหลืองครับแก้ไข
ยั่วยั่วยั่ว สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วฮะ ทั้งรถดีทั้งปตทไอไอไออะไรอะไรเนี่ยพันท้ายอีก
พันท้าย
ถั่ว เขียว
ถั่วลิสง
อืม นี่บรรยากาศที่พวกเรารีวิวให้ทุกท่านดูมาครับ ตอนนี้เขาค้อกำลัง กำลังหนาว ออกมาเที่ยวไปประเทศไทยยังมีที่ท่องเที่ยวอีกมากมายให้ทุกคนไปรีวิวไปถ่ายรูปไปเก็บความทรงจำไปออกไป อย่า
มีร่มไหม
เชฟกระทะแตง
พอดีลมมันแรงครับ
ท่าน พลแตง
รอแป๊บ
เตี้ยไป
เราพร้อมแล้วจ้า นี่สายไฟ อันนี้ไฟ อันนี้กระทะทองแดง อันนี้เตาแก๊ส ข้างหลังนี้เป็นแบตเตอรี่
เราจะต้องแมงกิน
พร้อม พร้อมแค่ไหน มาดูตอนเย็น พร้อมแค่ไหนมาดูตอนเย็น
ไปช็อตตุ่ม
รีวิวง่ายๆ แต่ขอบอกว่าทริปไหนท่านจะไปไกล อย่าแบกถังแก๊สขึ้นไปโคตรหนัก
ไม่ติด
ถ่ายไว้กัน ถ่ายไว้กัน
ขั้วบวกอ๋อผิดขั้วขั้ว กระแสสลับซ้ายปั๊บมา สบายใจ
ใช้ไปเลยเยอะแยะ
อืม อืม โอเค
ไม่ระเบิดนะ
สลับขั้วบวกสลับขั้วลบได้
เอ้าแล้วนี่ไม่เดี๋ยว
คือ
อ๋อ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 
ก้นมัน
โอเค
ก้นมัน ดี ซี อี ซี มันจะสลับกัน
อ่า
วันนี้ผมจะกินเบียร์
เต็นท์อื่นน่ะ เต็นท์อื่นน่ะเขาเอาเต็นท์ไอเขาเอาแก๊สปิกนิกมา
อืม
แต่เราอะ
มันแก๊สอะไรอันเนี้ย
แก๊สปตท ถ่ายไว้ให้ดูหน่อย นี่ครับกระทะทองแดง
เออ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 
ทองแดงของแท้แล้วก็จัดด้วยแก๊สปตทหุงเป็นเดือนก็ไม่หมดครับ
เออเออ เออปตท เออ
เจ็ดกิโล
เจ็ดกิโล
ดีไม่เอาสิบห้า
เออ
แบกกันขึ้นไปครับ
กิโลมา
เออ
อันนี้ยังจิ๊บจิ๊บนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแบกขึ้นภูสอยดาวต่อ จวด ไอ้ไอ้เกะอันนี้ เลยลากลงไปเลย ลากไปเลย เออบอกแล้วอย่าเอามาใหญ่
เอาอันนั้นน่ะ เหลืออันนู้น
ระดับนี้ไม่ใช่เต็นท์แล้วครับกลางลานชัดๆ ความใหญ่มโหฬารของเต็นท์นี้ สุดยอดจริงๆ
ถ้าซื้อคนหนึ่งมือต้องเอาอีกคนหนึ่งดิ
ให้แดดออกก่อนเนี่ยแดดยังไม่ออกเลย ให้แดดออกก่อน ไก่ของเก่งเหรอ นู่นเดินเดินไปฝั่งโน้นยัง ไม่ชื้อแล้วเดินไปฝั่งโน้นยัง มันเช้าอยู่ให้ลม หนาว
โอ้ก็ยังไม่ถึงเลย
ซื้อถ้าซื้อ ห้าอัน แถมไหม
ก็จวดแล้วกันเถอะ
แถมกี่อัน เดี๋ยว อันเดียวไม่ครบคน น้ามาตั้งสิบคน ซื้อห้าอันแถมห้าอันได้ไหม และอีกหนึ่งบรรยากาศเขาค้อนะคะ ที่กางเต็นท์ไปรษณีย์เขาค้อ จะมี น้องๆ มาขายของที่ระทึก ให้ แต่ตอนนี้ไม่ไหว หนาวโคตรๆ